โอ้โห ใช้ได้เลยครับมีด Columbia นี่ความคมหายห่วงครับ ครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดนะครับจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเติมสต็อกนะครับครับสำหรับคลิปนี้ตามปกคลิปที่หลายๆท่านได้เห็นนะครับนี่คือมีด Columbia รุ่น K325A นะครับจริงๆรุ่นนี้นะครับผมเคยทำคลิปรีวิวไว้ก่อนแล้วนะครับเป็นรุ่นแรกครับที่ผมทำคลิปออกมานะครับครั้งนี้ก็ถือโอกาสขอเอามา rerun ทำคลิปใหม่ครับพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่จะไม่ต้องเลื่อนไปจนถึงคลิปแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับจะ rerun รีวิวให้ใหม่เลยนะครับนี่นะครับเมื่อแกะออกมาจากฝักแล้วนะครับท่านก็จะได้เห็นนะครับว่าเป็นมีด Columbia รุ่น K325A นะครับนี่ครับเป็นทรงโบวี่ให้ความคลาสสิกและสวยงามเลยครับให้ท่านดูใบก่อนนะครับใบนี้เป็นทรงโบวี่สวยสุดคลาสสิกเลยครับด้ามแล้วก็จะมีเป็นด้ามไม้ส่วนหนึ่งครับมีการฝังมุก turquoise มานะครับนี่สวยงามเลยครับเป็นงานสะสมเป็นเรซิน turquoise เลยนะครับนี่นะครับโอ้สวยงามจริงครับนี่มีการแกะลายร่องลึกที่กันมาด้วยนะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับด้ามนะครับก็จะมีการย้ำหมุดย้ำอะไรมานะครับสวยงามครับกันเต็มจนถึงท้ายด้ามนี้เลยนะครับแม่สวยงามจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและสเปคของใบมีดกันบ้างนะครับในส่วนสเปคและรายละเอียดของใบมีดนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากสแตนเลส 440C นะครับหรือสแตนเลสปลอดสนิมนะครับความยาวใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายจนถึงกันตรงนี้นะครับใบมีดยาวที่ 7 นิ้วนะครับด้ามมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนกันนี้ถึงนี่นะครับถึงโคนนะครับยาวอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับยาวตลอดเล่มก็อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับใบมีดนะครับส่วนที่กว้างสุดนี่นะครับอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งครับสันมีดหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับด้านนี้นะครับก็จะมีการยิงเลเซอร์ Columbia ฟูเฉิงคอมพานีนะครับแล้วก็รหัสรุ่น K325A มานะครับอีกด้านหนึงก็จะโล้นๆไม่มียิงลายอะไรมานะครับส่วนที่ด้ามครับตรงนี้กันมือเขาจะมีการแกะลายร่องลึกมานะครับสวยงามเซาะร่องเซาะเหล็กมาเลยครับสวยงามครับมีการฝังมุกฝัง turquoise ตรงนี้มานะครับสวยงามเลยนะครับไม้นะครับว่าเป็นไม้สาทรนะครับให้ลายไม้ที่สวยงามนะครับมีการยึดหมุดมา2จุดทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับกันเต็มนะครับยาวจนถึงท้ายด้ามเลยนะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซองมีดกันบ้างนะครับในส่วนของซองมีดนะครับจะเป็นซองมีดซองผ้าไนลอนนะครับเรียบๆง่ายๆนะครับไม่มีการปั๊มโลโก้อะไรมาเลยครับจะเป็นการเดินตะเข็บด้ายแดงมานะครับไม่มีการย้ำหมุดนะครับสำหรับซองรุ่นนี้นะครับมี1ตัวล็อกนะครับคือตีนตุ๊กแกนะครับส่วนด้านในนี่ครับก็จะมีการบุหนังนะครับกันคมมีดกันปลายมีดทะลุครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ซองมีดกันบ้างนะครับเมื่อนำมีดใส่ซองแล้วนะครับมีดก็อยู่ในลักษณะกระชับสวยงามเลยครับต้องระวังนะครับสำหรับซองรุ่นนี้จะมี1ตัวล็อกนะครับไม่ควรคว่ำมีดลงนี้นะครับมีดอาจจะไหลลงมาได้นะครับอันตรายนะครับควรล็อกนี้ไว้ตลอดนะครับและส่วนของหูนี่นะครับหูร้อยนี่ก็จะค่อนข้างกว้างเลยนะครับสามารถร้อยกับเข็มขัดเส้นใหญ่ๆได้ครับสามารถร้อยกับเข็มขัดสนามเข็มขัดทางยุทธวิธีสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับนี่ครับรูร้อยกว้างมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีด Columbia รุ่น K325A กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีด Columbia รุ่น K325A รุ่นนี้ดูนะครับจะลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับดูไปพร้อมกันเลยครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับมีด Columbia นี่ความคมหายห่วงครับเสียวมือมากเลยครับนี่ครับมันใกล้มากครับนี่ครับคมแต่ควรจะหลดปลายเลยนะครับท่านใดครับจะพกเป็นมีดพกติดเอวมีดพกเดินป่านะครับหรือมีดพกฉุกเฉินอะไรต่างๆเข้าแคมป์นะครับได้เลยนะครับอีกทีนึงนะครับ สวยงามมากเลยครับเดี๋ยวไปฟังสรุปท้ายคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีดพก Columbia รุ่น K325A โบวี่ตัวนี้นะครับมีดนี้นั้นเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับทุกๆท่านนะครับท่านใดครับที่ไว้ใช้เป็นมีดพกติดเอวมีดพกเดินป่าเข้าไร่เข้าสวนอะไรครับเป็นมีดฉุกเฉินเอาไว้ในรถก็ได้นะครับก็สวยงามครับทรงนี้คลาสสิกครับท่านใดที่จะไว้สะสมก็สวยงามนะครับเป็นทั้งงานไม้ที่สวยงามแล้วก็ทรงมีดที่สวยงามด้วยนะครับครับผมสำหรับท่านใดครับสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับโดยลิงก์ช่องทางการติดต่ออะไรต่างๆนั้นจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับราคาครับจะระบุที่ใต้ชื่อคลิปนะครับสามารถแตะที่ชื่อคลิปแล้วลงไปดูได้นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นการรีรันนะครับทำคลิปให้ดีมีคุณภาพมากขึ้นครับพี่ๆจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปแรกนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับให้เห็นนะครับก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ